โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดในอ่าเว็บ วี ไอ พี Store Shop กันนั่นเองนะครับผมก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยดีกว่านะครับผมก็ไม่รอช้านั่นเอง โอเคนะผมก็ให้ทุกคนใส่โค้ดตามผมเลยนะครับผมก็คือโค้ดนี้เลยนะครับผม วี ไอ พี เจ สี่ แล้วก็ ห้า นั่นเองแล้วผมก็กดตรวจสอบการทำรายการได้เลยนะครับ โอเคนะผมแลกโค้ดสำเร็จแล้วผมก็จะได้มาห้าบาทนั่นเองนะผมก็ใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ได้เลยครับ เนี่ยผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเข้าไปนั่นเองครับ โอเคนะผมสำหรับใครที่สนใจหรือว่าผมก็มีให้เล่นอีกเช่นเคยนั่นเองนะผมก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจดีหรือว่าเกมสุ่มเพชรนั่นเองนะผมก็ส่วนวิธีการเติมเติมได้ทาง ช่องทางนี้เลยนั่นเองส่วนคลิปวิดีโอสอนสำหรับคนที่เติมไม่เป็นก็จะอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็ ลองไปจัดกันดูได้นั่นเองนะครับ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนั่นเองนะผม แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะผมบ๊ายบายครับ